การที่ผมได้พิจารณาในเรื่องการจัดจ้างโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง อันที่จริงพี่น้องครับในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ผมได้ ตัดสินใจ ให้ความเห็นชอบ หรือให้อนุมัติ ไปตาม หลักฐาน ข้อเสนอ ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องแรกครับฉบับแรก เป็นหนังสือลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ ทำบันทึกเสนอถึงผม เพื่อ ขอให้ความเห็นชอบแนวทางในการจัดจ้าง ระบุไว้ด้วยครับว่า สำนักงบประมาณมีความเห็น ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดำเนินการในส่วนที่จำเป็นเร่งด่วน คือ สร้างสถานีตำรวจที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรม อายุใช้งานมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไป จำนวน สามร้อยเก้าสิบหก หลังประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ได้ บอกถึงว่า วิธีการใช้งบประมาณจะทำอย่างไร แล้วให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตกลงรายละเอียดค่าใช้จ่ายกับสำนักงบประมาณอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็บอกไว้ด้วยครับว่า คณะกรรมการ ซึ่งมีพลตำรวจโทพงศพัฒน์พงษ์เจริญเป็นประธานเนี่ย ได้ประชุมกันพิจารณาแล้วเห็นว่า สมควรที่จะจัดจ้าง โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมการครั้งเดียว แล้วก็แยกเสนอราคาเป็นรายภาคทำสัญญาเก้าสัญญา บอกข้อดีมาเรียบร้อยครับว่า ถ้าทำวิธีนี้ ก็จะสามารถที่จะดำเนินการได้ รวดเร็ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้รับอาคารไว้ใช้ราชการในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันทุกจังหวัดในการประกวดราคาเพียงครั้งเดียว ผมมองดูเหตุผล ที่เขาเสนอมา ชอบด้วยเหตุผลเพราะว่าได้ดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนมีการตั้งกรรมการ มีการพิจารณาระดับกรรมการแล้วเสนอผบตรคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ เมื่อเขาเสนอมาให้ผมพิจารณา ผมก็ได้ลงนามให้ความเห็นชอบ เมื่อวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่เป็นการลงนามครั้งแรกในเรื่องของการจัดจ้างโครงการสร้างสถานีตำรวจ สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับพลตำรวจเอก ปทีป ตันประเสริฐ มาทำหน้าที่เป็น รักษาการ เสนอขออนุมัติหลักการในการดำเนินการประกวดราคาจัดจ้างโครงการนี้ ต้องพิจารณาว่าโครงการนี้ คณะรัฐมนตรี อนุมัติ ในลักษณะเป็นโครงการเดียว แล้วก็ต้องผูกพัน งบประมาณแผ่นดินสามปี จำเป็น ที่จะต้อง ประกวดราคาจ้าง โดยทำ สัญญาจ้าง เพียงสัญญาเดียว จึงจะ ถูกต้อง ตามระเบียบสำนักนายก ว่าด้วยการพัสดุ ในหนังสือ ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติฉบับนี้ พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ เสนอให้ผมพิจารณาว่าโครงการ ที่คณะรัฐมนตรี อนุมัติ ในลักษณะเป็นโครงการเดียวเนี่ย ไม่สามารถ ที่จะเอาไปแตกเป็นโครงการย่อยๆเก้าโครงการ ทำสัญญาจ้างเก้าสัญญาได้ เพราะจะขัดกับวิธีการงบประมาณ ซึ่งจะต้องผูกพันตั้งสามปี ผมก็ได้ อนุมัติตามที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อสมัยที่พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ เป็นผู้บัญชาการหรือรักษาการผู้บัญชาการ คือเขาเสนอครับว่าขอยกเลิกวิธีการจัดจ้างที่ผมเคยอนุมัติไปแล้วเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ ขออนุมัติ ใช้วิธีการจัดจ้าง โดยการประกวดราคาครั้งเดียว ทำสัญญาเดียวผมก็ต้องอนุมัติให้เขายกเลิก วิธีการจัดจ้างแบบเดิม มาใช้วิธีการจัดจ้างแบบใหม่ ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เพราะในวันที่ผมอนุมัติ ให้ใช้วิธีการจัดจ้าง ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอนั้น ผมไม่มีโอกาสที่จะทำนายได้ล่วงหน้าครับ ว่า ผู้ประกอบการรายใด จะเป็นผู้ชนะการประกวดราคา เมื่อเขาทำเสร็จ พลเอกประทีปตันประเสริฐก็พ้นจากตำแหน่งไป มีผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนใหม่ ชื่อพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสี เขาก็ทำหนังสือถึงผม เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่าขอรับความเห็นชอบราคา และขออนุมัติจ้างก่อสร้างในหนังสือนี้ก็ได้บรรยายชัดเจนครับว่าเขาไปดำเนินการประกวดราคามาโดยถูกต้องอย่างไร ผู้ยื่นซองเอกสารประกวดราคามีห้าราย คณะกรรมการตรวจสอบแล้ว ว่ามีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่เป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันเคาะราคาแข่งกันเจ็ดสิบสามครั้ง ผู้เสนอราคา ต่ำสุด เสนอราคา ห้าพัน แปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ต่ำกว่าราคากลาง ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ผมก็ได้ให้ความเห็นชอบ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีเป็นผู้เสนอ ผมให้ความเห็นชอบไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากนั้นเขาก็ไปทำสัญญา ก่อสร้างกัน แล้วก็ปรากฏว่า ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จตามสัญญา ในสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้มีการอนุมัติให้มีการขยายเวลาตามสัญญาออกไปอีกสามครั้ง และในที่สุด เขาก็บอกเลิกสัญญา ปปช.ก็เอาประเด็นนี้มากล่าวหาผม ว่าที่เขาก่อสร้างไม่เสร็จเนี่ย เพราะผม ไปเปลี่ยนแปลงวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง